สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูรุ่งสิริอีกครั้งนะคะ กับรายวิชาสังคมศึกษาของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก วันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาสอนนักเรียนเรื่องหลักคำสอนสำคัญของศาสนาฮินดูไปชมกันเลยค่ะ ศาสนาฮินดูจะไม่มีศาสดานะคะ แล้วก็มีแหล่งกำเนิดมาจากประเทศอินเดีย เป็นศาสนาดั้งเดิมของชนเผ่าอารยัน มีเทพเจ้าสูงสุดก็คือพระปรมาตมัน มีความเชื่อเรื่องพระเจ้าหลายองค์ ตีมูรติ คือพระพรหม พระวิษณุ และพระศิวะค่ะ พระพรหมคือผู้สร้าง พระวิษณุหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าพระนารายณ์ คือผู้คุ้มครอง ส่วนพระอิศวรหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าพระศิวะ คือผู้ทำลาย หลักคำสอนสำคัญของศาสนาฮินดูจะมีอยู่ด้วยกันสองประการนะคะ ประการที่หนึ่ง หลักธรรมสิบประการ และประการที่สองคือหลักอาสมสีค่ะ ผู้ที่นับถือศาสนาฮินดูนะคะ จะต้องเรียนรู้หลักธรรมสิบประการดังนี้ ข้อที่หนึ่งค่ะ ทริต คือความพอใจ ความกล้า และความมั่นคง ข้อที่สอง กัสมา คือความอดทน อดกลั้น เพียรพยายาม มีเมตตา ข้อที่สาม ธรรมะ คือการข่มจิตใจของตนเอง ข้อสี่ อัสเตยะ คือการไม่ลักขโมย ข้อห้า เสาจะ คือการกระทำตนให้บริสุทธิ์ ข้อหก อินทรียนิครหะ คือการตรวจสอบอินทรีย์ทั้งสิบให้ได้รับการตอบสนองที่ถูกที่ควรนะคะ ข้อที่เจ็ด ที คือปัญญา สติ มติ ความคิด ความมั่นคง และระเบียบวิธีการต่างๆนะคะ ข้อแปด วิทยาค่ะ วิทยาคือความรู้ทางปรัชญา ข้อเก้า สัตยา คือความซื่อสัตย์และความจริงใจ ข้อที่สิบค่ะ อโกธะ คือความไม่โกรธ หลักอาสมสี่หมายถึงขั้นตอนการดำเนินชีวิตของผู้ที่นับถือศาสนาฮินดูค่ะ เพื่อยกระดับชีวิตให้สูงขึ้น จนบรรลุจุดมุ่งหมายสูงสุดของชีวิต แบ่งออกเป็นสี่ขั้นตอนดังนี้นะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ พรหมจารี เป็นวัยที่ต้องศึกษาเล่าเรียน เด็กชายทุกคนที่เกิดในวรรณะพราหมณ์ กษัตริย์ แพทย์ เมื่ออายุครบ ห้า แปด และ สิบหก ปี ตามลำดับนะคะ จะต้องเข้าพิธีมอบตนเป็นศิษย์เพื่อศึกษาพระเวทกับพระอาจารย์ค่ะ สอง คฤหัสถ์ค่ะ เป็นวัยแห่งการครองเรือน เมื่อสำเร็จการศึกษานะคะ ชายหนุ่มทุกคนจะกลับบ้านเรือนของตนเองเพื่อแต่งงาน แล้วก็มีบุตรไว้สืบสกุล และข้อที่สาม วานปลัด เป็นช่วงเวลาแห่งการทำประโยชน์แก่สังคมและประเทศชาติ คือการออกบวชเข้าสู่ป่า ทำจิตใจให้บริสุทธิ์เป็นครั้งคราว แล้วก็กลับสู่บ้านเรือนของตนเองค่ะ สี่ สัญญาสีค่ะ เป็นช่วงเวลาของการออกบวชโดยการสละชีวิตคฤหัสถ์เพื่อออกบวชบำเพ็ญเพียรตามหลักธรรมของศาสนา ให้ตนเองหลุดพ้นจากสังสารวัฏเพื่อบรรลุจุดมุ่งหมายของชีวิต คือ โมกขะค่ะ สรุปได้ว่าหลักอาสมสี่นะคะ พรหมจารีคือห้ามสมรส คฤหัสถ์คือวัยครองเรือน วานปรัชคือวัยแสวงหาความสงบ และสัญญาสีนะคะ คือการหลุดพ้นจากวัฏฏะสังสาร เรียกว่าปรมาตมันหรือพรหมันค่ะ เนื้อหาจบแล้วค่ะ เรามาดูใบงานของเรากันนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ใบงานของเราสัปดาห์นี้ก็จะเป็นการเขียน mind mapping อธิบายหลักคำสอนของศาสนาฮินดู และคุณครูก็จะมีข้อสอบ สอง ข้อให้นักเรียนทำนะคะ หลังจากทำเสร็จแล้วให้นักเรียนส่งไปที่ห้องเรียน Google Classroom ของเรานะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ